สวัสดีทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะฮะเรามา ทดสอบนะครับไฟ G สามสิบ นะครับเป็นเวอร์ชันสองนะครับ นะเป็นเวอร์ชันสอง หลังจากได้ มีการปรับปรุงในเรื่องของ เรื่องที่หนึ่งก็คือไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นไฟกระพริบปกติหรือเป็นไฟแบบ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับหรือตัว dynamic นั่นเอง นะครับสามารถที่จะ custom ได้ นะครับจากตัว จากตัวขั้วนะครับด้านหลัง นะครับ ที่เป็นขั้วสีเหลืองตัวนี้นะครับซึ่งจะมีให้ท่านตั้งค่าเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมดสองส่วนนะครับก็คือไฟด้านนอกนะครับแล้วก็ไฟด้านในฝากระโปรง นะครับอันนี้ก็คือที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ การ ปรับปรุงนะครับเรื่องของ ตัว ไฟเบรกนะครับเดิมนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยนะครับที่มันจะติดอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือจะติดอยู่ฝั่งทางด้านตัวด้านนอกนะครับไฟเบรกเวลาเบรกเนี่ย ไฟชุด ไฟชุดแดงเนี่ยครับชุดนี้นะฮะ จะติดแค่ฝั่งเดียว นะครับส่วนด้านในเนี่ยนะครับจะไม่ได้ติด นะครับสำหรับรุ่นนี้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ใน ลักษณะการทำงาน กันครับว่า จะสวยงามขนาดไหน เชิญชมครับ ครับจะเป็น ให้ท่านดูสำหรับ เราขับรถตอนกลางวันนะครับเราไม่ได้เปิดตัว running light ชุดนี้นี้ เราก็จะมาดูเรื่องของไฟเลี้ยวไฟเบรกครับไฟถอยหลัง คือตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวกระพริบปกติ โอ้นะครับ วิ่งนะครับไฟเลี้ยววิ่ง เห็นไหมฮะ นะครับสามารถเลือกได้นะครับ นะที่นี่ที่เดียวครับ ตะกี้นี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับต่อไปครับจะเป็นไฟถอยนะครับ โอ้โหนะครับอันนี้คือตอนเช้านะครับเรายังไม่ได้เปิด Daylight นะครับโอ้ไฟถอยยังสว่างขนาดนี้ โอเคครับนะครับเราไปดูไฟเบรกกันครับ โอ้โห ตาแตกครับ นี่ขนาดกลางวันนะครับเนี่ย ทีนี้การสังเกตไฟเบรกสังเกตยังไงว่ามันเบรก นะครับแน่นอนครับไฟสีแดงมันเบรกแต่ทีนี้เวลาเราสังเกต ไฟ running light นะครับกับไฟเบรกจะแตกต่างกันตรงที่ อ่ามันจะมีมุมตรงนี้นะครับอ่าที่เราเห็นถ้าเป็น running light นะครับมันจะติดด้วยแต่ในกรณีของไฟเบรกมุมตรงนี้จะไม่ติดนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันตอนที่เราเปิด running light นะครับ โอเคครับ สำหรับโหมดนี้นะครับจะเป็นการขับตอนกลางคืนนะครับ เราจะเปิดตัว running light ไว้นะครับ สังเกตนะครับ ไฟมุม ด้านซ้ายนะครับ และก็ ไฟมุมนะครับ ด้านขวานะครับ จะติดนะครับ ในกรณีของ running light นะครับ นะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนที่เรา กดเบรกกันครับ ครับทุกท่านเดี๋ยวทุกท่านสังเกตนะครับ ตอนที่ ผมจะกดเบรกนะครับ ท่านจะเห็นไฟ นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เขาจะบูตขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่เห็นแน่นอนนะครับ นี่คือไฟเป็นกรณีนะครับ กำลังขับตอนคืนนะครับ ก็คือเปิด running light แล้วก็จะถอยหลัง นะครับ ก็จะถอยหลัง เราก็จะ เห็นการทำงานนะครับของ ไฟ เห็นไหมครับ นี่คือไฟถอยนะครับ ในกรณีเรา running light อยู่ นะครับ โอเค ไปนะครับ จะเป็นในกรณี fog light นะครับ ก็คือไฟตัดหมอกหลัง เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจจะอัปเกรดนะครับ ไฟท้าย G สามสิบ นะครับ ตัว จากตัว พี แอล ซี ไอ ไปเป็นตัว แอล ซี ไอ ติดต่อได้ครับ ตอนนี้ เวอร์ชั่น สุดท้ายสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ